สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก กุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh น้ำมันรำข้าวคิง Oryzanol ห้าพัน พี พี เอ็ม
นี่อย่างนี้
แล้ว
ค่ะ
แล้วเขาบอกอุ๊ยออกไปไกลค่ะระวังค่ะ
มันมัน
เฮ้ย
อย่างนี้ค่ะ
กุ้งอย่าทิ้งไกลขนาดนั้นสิ
จริง
ทำไมทิ้งไกลขนาดนั้นล่ะ
ๆยิ่งไกลยิ่งดีพี่กิ๊ก
เพราะอะไร
จริงๆอากาศจะเข้า
เหรอเฮ้ยแต่มันมันฟูเป็น
คิดเอง
โอ้แต่มัน
แพรนะ
อ่า
ฟูจริงด้วยอ่ะ
นี่ หลิวแปลว่าเทคนิคก็คือ
ถูกเห็นไหม
โอ้โห
ว่าอุ่นน้ำมันให้ร้อน
ยืนสูงถูก
เปิดอุ่นน้ำมันให้ร้อน
อ๋อ
ถูก
ทิ้งจากที่สูง
เข้าใจแล้ว
ถูกต้องถ้ามีบันไดนี่ต่อแล้วนะ
ถ้า เพื่ออากาศเข้า
ถูก
แล้วเราก็โอ้ยมันเป็นแผลกุ้งอย่าเพิ่งเอาขึ้นดิเอาขึ้นเลยเหรอ
ถูกแล้วต้องอย่างไม่ใช่เอาขึ้นกลับด้านค่ะคุณ
เอาขึ้นเลยเหรออ๋อกลับกลับอ๋อ นึกว่าเอาขึ้นเลยอะดิ
โอเค
ถูกนี่เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเหมือนเป็นเป็นแล้ว
โอ้ย
ไอ
กุ้ง
ใช่น่า
้
เฮ้ย
กิน
บ้าตัวเองเอ้ย
ง่ายจังเลยง่ายป่ะง่าย
อยากลองมั้ง
เฮ้ย
มันไม่
อ่ะ
ง่ายเลย
อ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำอีกทีได้ไหม
ล้างล้างล้างมือเลยไหมล้างมือได้ได้ได้ล้างมือรอเลย
ล้างล้างมือค่ะ
พี่ใช้กางเกงแล้วใช้ได้ป่ะกุ้ง
เฮ้ยไม่ได้
อ๋อ
บอกพี่กิ๊กกี้พอเราลองไปเห็นไหมมีฟองอากาศฟูเต็มไปหมดใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราจะรู้ว่าเราจะเอาขึ้นได้ยังก็คือนี่
ครับ ครับ อ๋อ เออ
ค่ะ
ฟองมันแทบไม่มีแล้วเห็นไหม
เออ อ๋อถ้าฟอง
ฟองอากาศอืม
ฟองอากาศไม่มีแล้วแปลว่าเริ่มขึ้นได้แล้ว
ถูก ถูก
อ๋อมันก็จะเหลืองสวยพอดี
ใช
น้อง่
โอ้
แล้วก็เอาขึ้นแค่นี้
อ๋อย
โอเคโอเคโอเคแล้วทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะกรอบเองเหรอกุ้ง
เลย ใช่เราก็มาซับ
อ๋
อ๋อมาใส่ซับ
น้ำมันถูก
อ
น้ำมัน
ซับมันตรงนี้
ซับน้ำมัน
นี่นะคะ
อ๋ออ๋อโป๊ะไว้เฮ้ย
แน่อ่าอ่า
ถือว่าแม่
หลิว
อ่าค่อยๆหลิว
เจ๋งมาก
มา
หลิวมือหลิวได้ไหม
อ่ะ
โอ้มือหลิวได้ครึ่งจานของกุ้งเองอะ
อ่าโอเค หลิวหลิวสูงสูงสูง
สูงสูงไว้ลูก
เธออย่างเนี้ย
ปล่อยเลยปล่อยพร้อมกันเออ
โอ้
อ่ะหลิวตะกุยไปเดี๋ยวก่อนเอาเร็ว
ตะกุยตะ อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้แล้วตะกอมเลยตะกอมเข้ามาใกล้ๆเอ
นี่มันจะ
อ๋อ
อนั่นแหละนั่นแหละเออเออเออ
เออเอามันติดตะหลิวอะ
ไม่เป็นไรก็เคลียร์ออกสิ
โอ้ อ๋อเคลียร์ออกเคลียร์อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเคลียร์ออกเคลียร์ออก
อืม ตื่นเต้นไปกันเลย ถูกเออเอามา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 ถูก
เฮ้ยเฮ้ยเป็นแผลไว้กุ้งเป็นแผลไว้
อ๋ออย่าง
ถูกเอามาแนบ
เออโกย
นี้อย่าง
แนบกันไว้แนบ
ให้มันมาติด
นี้
แนบแนบแนบกันไว้เออแต่งทรงแต่งทรงแต่งทรง
กันอ๋อเออ แทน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 โอ้โหโอ้โหใช้ได้ใช้ได้
จะเอาสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมก็ได้ เออเฮ้ยตอนนี้ตอนนี้เราก็กลับกลับ
แล้วก็กลับ
กลับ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 เดี๋ยวกลับ
กลับดิกลับเร็ว กลับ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 เลย
กลับ โอ้โหนี่กลับไปทำที่
ก็ดูความเหลืองอ่ะเนอะใช่ดูความเหลืองคิดดูกุ้งยังทำได้คนอื่นทำได้อยู่แล้วแน่นอนจริง
ไปทำที่บ้านได้ง่ายมากเลยอ่ะ ใช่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 ทุกอย่างนะถ้ากุ้งทำได้คนอื่นทำได้แน่ๆ
ใช่ ถูกเอาเป็นตัววัดได้เลย
เฮ้ยโอ
อันนี้น่า
เอ้
เคเลย
จะได้แล้วเนาะ
ยเหลืองเหลืองสง่าแล้วเออ
เหลืองสง่าใช้คำว่าเหลืองสง่า
น่ะมี เนี่ยถูกถูกสง่า
เหลืองสง่าแล้ว
เนี่ยเนี่ยเออเอ้ยเอ้ยเสด็จเสด็จน้ำมันหน่อยค่ะ
วางเองเลยวางเองเลยลูก เสด็จน้ำมันเสด็จน้ำมันแปลว่าอ๋อเสด็จน้ำมันแปลว่าน้ำมันออก
อ่าเสด็จน้ำมันฮะคว่ำไป นั่นแหละอ่า
เออนี่ ต่อไปขั้นตอนทำอะไร
ขั้นตอนต่อไปก็คือทำอันนี้น้ำยำเนี่ยเมื่อกี้
ทำไม
ที่บอกว่าเครียดอยู่อ่ะก็พยายาม
ทำไม
อันนี้ใส่น้ำ
ปรุงนี่ไง
นี่ใส่น้ำอะไร
น้ำธรรมดาหรือว่า
อันนี้ไม่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นจริงๆคือน้ำเชื่อมผสมน้ำปลาไปแล้ว
อ
อ๋
ประมาณนึง
ืม
อ
จริงๆมันต้องสามรสใช่ไหมเค็มเปรี้ยวหวานอ่า
มาพร้อมกัน มาพร้อมกัน
ค่ะ
ถูก
ศัพท์แม่พี่คือต้องให้มันมาพร้อมกัน
อ๋อ
เอ่อมาพร้อมกัน
นี้ใช่ไหม
มาพร้อมกัน
แต่ตอนนี้ตอบไม่ได้ว่าไอเนี้ยควรจะเปรี้ยวนำไหม
มาพร้อมกันแล้วยัง เราลองเอามะนาวตัดดูก่อนไหม
อ่าอ่า
อ่าได้
อ่า
อ่า
โอเค
คราวนี้จริงๆจำไม่ได้ว่าแม่บอกว่าให้เอาไว้ใน หม้อหรือออกมาข้างนอก
เดือดเอาออกข้างนอกดีกว่าไหม
เหรอใช่ไหมมันจะได้ไม่ขมใช่
อ่า
เอ๊ะ
ไหม
ใช่
สรุปว่า
เดี๋ยวมันจะขมเดี๋ยวมันจะ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวมันจะ
ขม
โอเคโอเค
ขม
มะนาวเนี่ยถ้ามันโดนความร้อนมากๆเวลาอยู่ในกระทะเนี่ยมันจะขม
อ๋อมันจะขม
มันจะขม
ใช่
นะขั้นแรกเราลองกิน
เฮ้ยพี่
อะไรกูเอาอะไร
อืม
เทมา
เทมาเลยนะ โอเค นี่แหละอันเนี้ยใสๆดี
อ่า
นี่โอ้โหสีสัน
ใส่มะนาวลงไป
แล้วเราก็ใส่มะนาวลงไปถูกป่ะอ่ะคนดิ
ชิม
คนละชิม อ่ะของดิฉันชน
คนละชิมคนละชิมเลยแล้วค่อยๆคนแล้วชิมไปไงลองดูปั๊บ
โอเค
พี่ว่าชิมจนหมดเนี่ย
นั่นดิ
อืม
เป็นไง
เอ้ยเปรี้ยวอีกนิดนะถ้า
อ่า
อีก
เปรี้ยว
พอดี
นิดเดียว
อีกนิดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสุดยอด
เลย พอดีเลย
โอ้โหมันอยู่ที่น้ำด้วยไงตอนแรกอ่ะ
อ่า เออโอ้โหหน้านี่เสนอตัวมากเลยนะ หน้านี่เสนอตัวมาก
ลองสิลอง
อร่อย
ถ้าอยู่กับแม่ล่ะถ้าอยู่กับแม่ล่ะ
เงียบๆอยู่ข้างหลัง
อืม
ลองดู
ได้ยังได้ยัง
โอ้ยังโอ้ยัง
ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหน้าหลิวอะ
เฮ้ย
ได้ยัง
หลิว หลิวค่ะจริงใจหน่อยหลิว
มัน มันโอเคค่ะอร่อย
อะไรบ้างกุ้ง
เฮ้ยอร่อยแล้ว
นะ
โอเคไหม
นี่แล้วเราก็ใส่มะม่วงมะม่วงนี่เป็นมะม่วงเปรี้ยวลองชิมดิบเปรี้ยว
ค่ะ
เปรี้ยวอ่ะ แม่พี่กิ๊กก็ถึงบอกว่ามะนาวไม่ต้องใส่เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวมันมีเปรี้ยวของมะม่วงอีกอืม
อืม
อืมเปรี้ยวจริง
เอ้ยอย่างนี้มันจะเปรี้ยวไปวะ
ไม่เป็นไรลองดู
ลองดูลองดู
ถ้าแก้เดี๋ยวเราใส่อ้าวไม่มีละ
มี
เทหมดหม้อละ
โอ้ยยังอร่อยอยู่อร่อยอยู
เทหมดหม้อละ
่
ค่อยๆสิค่อยๆค่อยๆ
ก็บอกพี่กิ๊กละอืมเอาค่อยๆเหรอเฮ้ยมะม่วงไม่เป็นไร
เออ เหรออ่ะก็กุ้งบอกเอง
เป็นแม่แม่ก็ต้องบอกว่าค่อยๆค่อยๆแล้วแม่ทำไงมะใส่หมด
อืมอ๋อที่ทำแม่มาทุกอย่างเลยเนาะ
จำแม่ทุกอย่างอ๋อแล้วก็ใส่หอมนะหอมนะ
คนไหมคนไหม หอมหน่อย
หอมแดงซอยนะคะอันนี้
แล้วไงคลุก
อืมโอเคแล้ว
คลุก
อ่ะหลิวหลิวนี่นะเรียนคลุกมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ด้านนี้เลยใช่ไหม
ปสามอ่ะ
ฮะ
เริ่มต้นเรียนคหกรรมอ่ะ
เออ อืม
แล้วก็พริกหน่อยนะชอบเผ็ดปะคะ
เอกทางด้านคลุก
ชอบค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมไง
อ่านี่พริกขี้หนูซอย
แม่เขาบอกว่าอาหารจะอร่อยไม่
อุ้ย
อ
อร่อยนะทำไปืชิมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะอร่อยมันจะไม่อร่อยได้ไงก็
ม ใช่ ใช่
มันน่ากินน่ะ
แกชิมเอง
เออ
นะอย่าพูดน่ากินเฉยๆชิมก่อนชิมชิม
ต้องชิมต้องชิมเราต้องชิมเออ
ชิมลูกไปชิมไป
อ่ะ ลองนะ
เราจะชิมกับมะม่วงด้วย
เออต้องชิมมะม่วงถูกต้อง
เออ ขาดเลยเพิ่มมาเลย โอเคเลยเหรอโอเค
อืม
โอเค
เลยเหรอ
เอ๊ะ
โอเคจริงไม่น่าจะเชื่อ
รสชาติใช้ได้เว้ยกุ้งเว้ย
อืม
เนาะอร่อยค่ะ
ใช้ได้เว้ยเฮ้ย
ใช่
ต่อไปอะไร
เนี่ยก็เสร็จแล้วแล้วเราก็เอาจานมาราดเลยเออ
แล้วก็ราดเลย
หนูเรามาช่วยกัน
ได้ไหม กรอบ
โอ้
โอ้โห
มันโอ้
ได้ป่ะ
เฮ้ยกรอบจริงวะกรอบมากอ่ะ
มือเลยมืออะ
อ่ะ
เหรอไม่นะ
ซ้อนไปซ้อนไป
นี่เฮ้ยกรอบ
เออ
นี
มากกรอบ่มากหลิว
นะของหลิวนะของหลิว
ของหลิว
หน้าไว้อย่างงี้
อันนี้ราดเลยนะ
หน้าใคร
ราดเลย
ราดนี่สิ ราดไข่ นี่
อุ้ย
ดู
เราก็ราดไปแต่แม่เขาบอกมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราคลุกมะม่วงคลุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ราดด้วยน้ำก็ได้บางคนเขาทำแบบนั้นอุ้ยตายเละเทะเลย
คือ อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูจ๋า
พอเลยลองดู
กินเลยเราต้องกินเลย
เอากิ๊กนั่งเลย
กินเลยอ่ะพี่นั่งพี่นั่ง
อ่า
นี่
ของพี่กิ๊กก็กรอบมากเลย
โอ้โหกรอบนี่นี่นี่
กรอบมากอ่ะ
นี่มาดูมาดูที่น้องหลิวทำนะกรอบมาก
เออ
อืม
ขอบอกว่ากรอบมาก ต่อไปนี้น้องหลิวก็มีฝีมือในการทำยำปลาดุกฟู
แล้วมันทำง่ายมากเลย
มันง่ายมากเห็นป่ะ
โอ้ กรอบกรอบ
เป็นไงรสชาติอ่ะ
มันก็
กุ้งพี่ถามนิดนึง
อุ้ย พี่กิ๊กลืมลืมลืมใส่เออ
เม็ดมะม่วงมีไว้ฮะ มีไว้ไหมวะ
ลืมใส่เม็ดมะม่วงมัวแต่เฮฮากันอยู่สิลืมอ่ะ
มีไว้ทำไม
ใส่ไง
เอ้า
มัวแต่ชิมรสกันอยู่ดิอาโปยไปทีหลังก็แล้วกัน
ว้าย มาได้ได้ได้เอามาโปรยอีกสิ
เอาโปยอีกเยอะๆหน่อย
ไปอีกเยอะๆ
มันจะกรอบมันไงเนี้ยอ่า
อ๋อกรอบแล้วมีมันมีความมันด้วยน้องหลิวมาเฮ้ยอร่อย
ค่ะ
พี่กิ๊กพี่กิ๊กลืมลืมแต่งหน้า
มาก ครับ เราต้องแต่งไหมหรือว่าเราไม่ต้องนะ
แต่งหน้าแต่งหน้านิดนึง
เราไม่ต้องแล้วเราไม่ต้องแล้ว
เอาไม่เอาแล้วว่าว่าที่ร้านจะไม่มี
ดูการกินของพี่หนึ่งสองสาม
ทีอย่างนี้ไม่มีเสียง
อือหือ
เป็นคนจ่ายตังค์กันไม่มีใครกล้า
นั่นไงนั่นไง ทีดิฉันเนี่ยช้างเอาช้างเอา
เฮ้ย หลิว ลองเอานี้แล้วก็ใส่กับถั่วด้วยฮะอือหือ
ค่ะ มันสุดยอด
นี่
มันได้ความมันของถั่วไง
อ่านี่ไง
กินไม่หยุดเลยทีนี้
นี่เธอนัดพี่ติ๊กไว้นะ นัดพี่ติ๊กไว้จะไปดูดวงแก้ลายทรงลายเซ็นเลยนี่เขาแก้ลายเซ็นจะไปแก้ลายเซ็นกับพี่เพราะว่าเป็นคนใจร้อนป่ะป่ะ
อืม ค่ะ
กุ้งไงพาไปสิพอแล้ว
เออพี่กิ๊กงั้นเดี๋ยวฝากฝากพี่กิ๊กเก็บครัวด้วยนะ
เออ ได้ได้ได้
ปะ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 โอ้โหพี่ใจดีมากปะ
ขอบคุณค่ะพี่กิ๊ก
จ้าจ้าแล้วเจอกัน
ไปค่ะเหลวปะ
ค่ะ
เราก็กินต่อเลย
แหมวันนี้แม่ไม่อยู่หนูร่าเริง เอ้ย ไม่ใช่ แม่ไม่อยู่สนุกกันใหญ่ เอาก่อนจะไปดูดวงช่วงนี้เราไปลุ้นกับผู้เข้าแข่งขันที่จะมาประชันฝีมือกันในแม่ชาท้าปรุงกันก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ และนี่คือแม่ชาท้าปรุงค่ะ และแล้วเราก็ได้ผู้แข่งขันสามท่านสุดท้ายนะคะมาประจำการอยู่ที่นี่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะเริ่มการสะสมคะแนนกันใหม่เลยค่ะและเมนูโจทย์ในสัปดาห์นี้คืออะไรคะแม่
ฟักตุ๋นไก่มะนาวดอง
ค่ะและเรามีเวลาในการปรุงอาหารให้สามสิบนาทีเช่นเคยค่ะ ทุกท่านพร้อมไหมคะพร้อม
พร้อม
พร้อม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาได้เลยค่ะ
วิธีทำไอ้ของตุ๋นทั้งหลายเนี่ยใส่น้ำ
ค่ะ ค่ะ
อย่าเดือดกำลังจะเดือดแล้วก็ไก่เนี่ยถ้าจะให้ชิ้นรูปร่างสวยเขาหั่นกันชิ้นโตๆลูก
เอาละค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลา ให้คุณแม่สุชาได้ชิมแล้วก็ให้คะแนนกันเลยค่ะ
ตุ๋นเนี่ยรสชาติจะไม่รุนแรงจะไม่เค็มจัดไม่เปรี้ยวจัด
และเมนูฟักตุ๋นไก่มะนาวดองนะคะผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุด ได้แก่หมายเลข หมายเลขสองค่ะ คุณเจค่ะ และสำหรับผู้ที่ได้คะแนนสูงที่สุดในสัปดาห์นี้นะคะ ได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งค่ะ คุณน้องค่ะ สำหรับผู้แข่งขันทั้งสามท่านที่เหลืออยู่ก็ต้องระวังตัวเองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคะแนนเนี่ยสูสีกันสุดๆค่ะ แล้วก็เหลือเพียงอีกแค่สองเมนูเท่านั้นที่จะให้ได้แสดงฝีมือกัน จะเป็นเมนูอะไรนั้นนะคะ ต้องคอยติดตามชมสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้เราทั้งห้าคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คะแนนสูสีกันแบบนี้ใครจะเป็น The Winner ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ
สังเกตความอร่อย สังเกตคาเนชั่น
อร่อยขั้นเทพทั่วไทยกับคาร์เนชั่นวันนี้แก้วพามาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และตอนนี้แก้วก็อยู่ที่ร้าน I Love Coffee ครับ สวัสดีครับดรเข่งครับ
สวัสดีค่ะพี่แก้ว
โอ้โห เสียงบอกต่อความอร่อยกันมาเยอะมาก ๆ เลยครับ บอกว่า I Love Waffle ของที่นี่นี่รสชาติอร่อยขั้นเทพเลย
สุดยอดเลยค่ะพี่แก้ว
ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวขอเคล็ดลับสักนิดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับ
เริ่มจากยังไงดีครับ
ก็อันดับแรกนะครับ เราจะใส่ไข่ลงไป เติมน้ำเปล่าเข้าไปครับ และใส่เนยสดที่ละลายแล้วลงไปครับ แล้วก็มาถึงสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของร้านเรานะครับ
สังเกตความอร่อยสังเกตที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม
เราจะใส่นมข้นจืดที่มีคุณภาพดีลงไปนะครับ แล้วตามด้วยแป้งวัฟเฟิล คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วนำไปหยอดลงในแป้นพิมพ์วัฟเฟิล อบให้สุก แล้วนำมาจัดใส่จาน
อืม หอมอร่อย รสชาติเนียนนุ่มลงตัวดีมากๆ อร่อยขั้นเทพแบบนี้แก้วก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรอร่อยขั้นเทพ แล้วก็ gift set จากคาร์เนชั่นให้เลยครับ เอฟ เอ็น เอ็น เปิดบริการใหม่ เอฟ เอ็น เอ็น Cooking Hotline บริการให้คำปรึกษาและตอบทุกคำถามเรื่องความอร่อยโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร อยากปรึกษาเรื่องสูตรการทำอาหารสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่เห็นข้างล่างนี้นะครับ สนับสนุนโดยสังเกตความอร่อยสังเกตคาร์เนชั่น